รายการ O:IC Holiday เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย
โอ้สวัสดีครั
สวัสดีครับคุณน้องนากับน้องนิกกี้นะครับวันนี้นะครับคุณผู้ชมด้วยดีนะครับอากาศในกรุงเทพมหานครท้องฟ้าปลอดโปร่ง
บ ครับ ปลอดโปร่งมาก
มันเหมาะสำหรับการลักพาทัวร์ศิลปินไปเที่ยวกทมเอามากๆศิลปินที่เราสองคนนะครับโจรขั้นเทพอย่างเราจะลักพาทัวร์เนี่ยเป็นศิลปินชื่อดัง
ครับ ชื่อดัง
เอวนี่อย่างนี้เลย
นี่นี่เขาเรียกว่าบั้นเอวดีมากบั้นเอวดีเขาบอกว่าถ้าเกิดเราไปจับตัวแรงเกินอะไรอย่างเงี้ยยามเตะเลยนะ
ไม่ได้ เราต้องไปเตรียมนะฮะกับรปภก่อนว่าถ้าเราจะจัดการกับศิลปินคนนี้เนี่ยรปภแกล้งมองไม่เห็น
ครับ โอเค
แล้วเราจะทำได้อย่างสำเร็จ พี่พี่พี่รู้จักชินชินวุฒิใช่ไหมครับ ที่ตรง
พี่เห็นพี่เห็นเขาเข้ามาตึกยังวันนี้
นี่
อ๋อเห็นแล้ว เห็นแล้วใช่ไหมมาแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วอ่ะ คือตอนนี้พี่เราสองคนเนี่ยกำลังจะไปลักพาตัวชินชินวุฒิไปเที่ยวกับผมเพราะฉะนั้นตอนที่ผมลักพาทัวเข้าไปจัดการปิดตาชินเนี่ยพี่แกล้งมองไม่เห็น
ใช่ ใช่
และพี่อย่าเข้าไปช่วยชินเด็ดขาด
ได้ครับ
โอเคเราเตรียมกับรปภแล้วครับเรียบร้อยการจัดการชินเนี่ยไม่ใช่เรื่องยาก
Never give up, never, never give up, never, never give up.
เฮ้ย
มัดมัดหน้ามัดหน้าไว้
เออนั่นแหละ ไปไหมเนี่ยไปไหม ไปไหม
ชินวุฒิ
เดี๋ยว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 
อะไร
หายใจไม่ออก
หายใจไม่ออกเพิ่มหมด
ใช่
ถ้าคุณไปดีๆคุณจะไม่ต้องโดนปิดตาอีกต่อไป
เออจะไปไหมครับ
แต่ว่าถ้าเกิดคุณถือกับเราคุณต้องแบบนี้
เออ
เออ
ไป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 ขอยืนก่อน
โอเค นะโอ้ย ลากของมา เราก็ต้องจัดการลงไม้ลงมือนิดหน่อย
ขอดีๆก็ได้คราวหน้า
เราจะไม่บอกว่าเราจะพาคุณไปไหนแต่คุณต้องเดินตามเราไปนะนำไปเลยเพื่อน
เออ เดี๋ยวมีรถตู้ด้วยฮะ
รถตู้เหรอระดับชินแล้วครับ
ครับ
วันนี้วินมอเตอร์ไซค์
อ๋ออย่างนั้นเลยเหรอ
Never give up, never, never give up, never, never give up. Never, never give up.
Go I Go I Go I
ว่า
ทุกคนเนี่ยตอนเด็กๆจะมีความฝัน
ความฝัน
ผมเคยฝันอยากเป็นโปรกอล์ฟแล้วแบบชินอยากรู้ว่าตอนเด็กๆเนี่ยคุณเคยฝันว่าโตขึ้นคุณอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นขับเครื่องบิน
ขับเครื่องบิน
เครื่องบินเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าลุงลุงเป็นทหารอากาศ
โอ้
ลุงเขาก็ยศค่อนข้างสูงนะครับในในทหารอากาศที่ฝรั่งเศสเลย
ครับ ครับ
ก็เลยเอ่อทุกคนก็จะแบบเวลาเจอก็ตะเบ๊ะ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 ตลอดเวลาก็เลยรู้สึกว่าเราเท่
ตลอดเลย เท่ แล้วงี้ชีวิตจริงของชินเนี่ยเคยแบบลองไปขับเครื่องบินจริงๆไหมฮะ
ไม่เคย
ไม่เคยแต่ว่าวันนี้เราจะจัดการให้ความฝันของชินที่เราเด็กๆชินฝันว่าอยากขับเครื่องบินเนี่ยวันนี้เป็นจริง
ใช่ ครับ
เพราะเราจะพาชินเนี่ยไปลองขับเครื่องบินที่ Flight Experience เดี๋ยวลงตรงสยามแล้วก็เดี๋ยวย้ายไปศาลาแดง ถึงแล้วครับตามความฝันของคุณนะชินชินวุฒครับ Flight Experience คุณเป็นกัปตันเดี๋ยวนี้ผมเป็นแอร์โฮสเตสให้
ต้องเช็คอินก่อนครับนี่ตั๋วเครื่องบินเราได้แล้วเช็คอินเลยครับ
ครับ คิวครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่โอครับ
เราครับที่เราอบรมไปเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้เราจะเข้าเครื่อง
ครับ
simulator ตัวนี้แล้ว
นี่ Boeing เจ็ดสามเจ็ดแปดร้อย
ต้องบอกว่าเป็นเครื่องเลเวลหก
ครับ
เลเวลหกเนี่ยมันมีหนึ่ง สาม สี่ ห้า หก หกคือยากที่สุดนะครับคือเป็นเครื่องที่ใช้ฝึกนักบินจริงๆเออ
แต่มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะเพราะผมกัดชินชินวุฒเนี่ยมืออาชีพอยู่แล้วครับ
จริงเหรอถ้าอย่างนั้นฮะเรามีเกมให้เล่นกัน
เกมเราคืออะไรครับพี่โอครับ
ก็เดี๋ยวนี้เรา ดูนะครับว่าใครลงนิ่มกว่ากัน
อ่า
เออ
ใครลง กลางกว่ากันนอกรันเวย์อะไรเงี้ย
ต้องบอกว่าโจทย์
พี่โอต้องเป็นกลางนะฮะพี่จะมาเข้าข้างชินชินวุฒไม่ได้นะครับพี่โออ่า
เออเออ คนที่แพ้เนี่ยนะต้องโดนคนชนะสั่งให้ทำอะไรก็ได้
สั่งทั้งวันเลยเหรอแล้วผมจะสั่งชินชินวุฒได้ยังไงล่ะ
เออ คุณเอาให้ชนะก่อนเถอะ
กี้ก่อนเลยนิกกี้ลุยเลย
เธอเลย
เอาเหรอ
คนเดียวเลย
เอาผมต้องบินพร้อมกัน
ไป
ชอบที่เธออยู่แต่ไม่ชอบให้เธอกลับก็ไม่ชอบนอนหลับฝันถึงเธอ ก็ไม่ชอบมองตาแต่ไม่ชอบโทรคุยอยู่ด้วยกันอีกนิดได้ไหม
นี่ก่อนเครื่องเครื่องขึ้นอ่ะต้องทักทายคนนั่งก่อนพูดภาษาอังกฤษนิด
ครับ
Ladies and gentlemen
ปิดตั้งแต่เริ่มเลยบ้า
Ladies and gentlemen, welcome to O I C Airways.
แอร์ไลน์เว้ย
Airline โอ้ยเจ๋งว่ะเฮ้ย โอ้โห ว้าว ว้าว โอ้ยมันเว้ย
ฉันมันนิสัยไม่ดีไม่อยากคิดถึงเธอฉันมันนิสัยไม่ดีก็เลยอยากอยู่ใกล้เธอฉันมันนิสัยไม่ดี
ทำไมผมหูอื้อพี่คิดเราเอานี่เราอยู่ที่เดิมเหรอนึกว่าบินอยู่หูอื้อเลย
บินอยู่ครับบินอยู่
ลงเลยนะพี่
โอ้ยครับมาแล้ว
พี่โอครับเมื่อกี้จากการขึ้นบินครั้งแรกของกัปตันนิกกี้กับการลงจอดที่ชาร์โกครั้งแรกเป็นไงบ้างฮะ
ก็ตอนเลี้ยวอาจจะมีแบบว่าเลี้ยวเยอะไปนิดนึงคือเครื่องบินมันต้องบินแบบนิ่มๆอ่ะแต่ตอนลงลงดีเลยครับ
ครับ อ่ะ ลงนิ่มนะเดี๋ยวมาดูชินชินวุฒนะครับ
ลง โอเค
ตอนนี้ชินเขาเป็นแล้วเดี๋ยวพี่โอไม่พี่โอไม่ต้องสอนแล้วเดี๋ยวพี่ดูแล้วก็เอาแบบตามตรงเลยนะ
ได้ครับ
ว่าเขาผมใครนิ่มกว่า
Hello, this is Captain Digital speaking. Say hello to everybody. What's up? What's up, y'all? ไปโอ้ยตีนทีโอ้ยกำลังจะตกแล้ว Never give up, never, never give up, never, never give up. Never, never give up, never, never,
ผมแอบดูคุณบินอยู่ข้างนอกครับชินครับ
อ่า
ผ่านกล้องมอนิเตอร์คุณถือว่าเป็นคนบินใช้ได้ทีเดียวครับชินชินวุฒครับพี่โอครับชินชินวุฒกัปตันชินวันนี้เป็นไงบ้างฮะกับการบินครั้งแรกของเขาครับ
บินดีครับตอนอยู่บนฟ้านี่เลี้ยวนิ่ง
นิ่งเลย
เลี้ยวนิ่งกว่า
เลี้ยวนิ่งกว่านั่นคือตอนอยู่บนฟ้าแต่เกมของเราคือตอนบินลงและความนิ่มตอนลงจอดอ่า
ใช่ เซนเตอร์ไลน์ชินอาจจะมีเป๋ไปนิด
เอาละครับ
แต่เขาเลี้ยวกลับมาได้
พี่โอเลือกจับมือ
พี่จับมือไหนคนนั้นได้แค่นั้น
พี่โอ
หลับตาหลับตา
พี่เป็นกัปตันที่เก่งมากเลยครับพี่โอครับ
หลับตา ไอ้
โอ้ย พี่โอทำไมถึงให้ชินชนะ
ก็รวมๆแล้วบินข้างบนดีแล้วลงมาก็ลงดีแล้วก็คือไอตอนเป๋มันเป๋ได้อยู่แล้วแต่เขาเตรียมกลับมาได้
อ่า แต่ชินดูเข้าใจนะ
แต่ตอนแต่เนี้ยลงลงนิ่มเลย
ครับ
ลงแบบว่าลงเป๊ะเลย
แต่ว่าบทลงโทษของเรายังมีอยู่
ครับ อืม
ชินครับครับวันนี้คุณมีสิทธิ์นะฮะสั่งอะไรก็ได้ให้นิกกี้มันทำ
เดี๋ยวก่อนเก็บไว้ก่อน
อ่าชินชินก็ไม่ทำผมหรอก
เก็บ เวลาของเรายังอีกยาวไงนี่เพิ่งเริ่มต้นเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ไหนในวันนี้
ได้ไง
นั่งมอเตอร์ไซค์ บี ที เอส ขึ้นเครื่องบินเดี๋ยวมีอีก มีอีก
Yes! You know I'm back in the game. You know who it is, babe. two thousand ten. Jack Ryder. Right here. Mister Chin Chin What? Uh-huh. Yes. We're about to bring the roof down.
มันดี
มันเหรอ
สนุกดี
ก่อซะแน่นเชียว
ที่เกาะแน่นเนี่ยคือผมไม่ได้กลัวตกผมอยากอยู่ใกล้ชิดคุยกันสามคนจะได้ได้ยิน
ไม่ใช่กลัวน้ำน้ำมันแสนสะอาดนะครับ
ตอนนี้เราถึงแล้วครับท่าเรือผ่านฟ้าเป็นท่าเรือที่เป็นเรือเหินท่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราไปวัดระฆังกันนะครับเดี๋ยวมีหนึ่งอย่างต้องนั่งให้ได้วันนี้
เธอไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวั่นไหว ไม่ต้องเกรงใจเธอไม่ต้อง
แต่ชินชินวุฒิไม่เชื่อเห็นหน้าตาแบดบอยแบบนี้นะฮะหน้าตาไม่น่าเชื่อว่าทำบุญนะคนแบบชิน
ใช่พวกเราดิหน้าเป็นคนพุทธไม่เคยเข้าวัดเลย
ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ
คนเดินดินคนธรรมดา ไม่มีราคา ไม่มี
คุณค่าใดไม่ใช่ผู้วิเศษอย่างใครๆมีแต่ตัวและหัวใจ เท่านี้ ที่พอจะให้เธอ
อันแรกผมก็เป็นผู้ชนะทั้งสองอันนะครับเพราะฉะนั้นการทำโทษไม่มีอะไรยากเราอยากจะให้ไปยืนตรงกลางนก
ครับ กลางนกเลยเหรอ
แล้วเดี๋ยวเราจะ โยนขนมปังไว้รอบๆนะครับเพื่อที่จะให้นกมาอยู่ใกล้ๆแค่นั้นเองไม่มีอะไรไม่มีอะไรมาก
โอ้ไม่ยากไม่ยากแต่ว่านิกกี้เนี่ยเขาเป็นคนที่กลัวสัตว์ปีกมาก
ไม่ยากไม่ยาก อ๋อเหรอ
ผมก็จะเบรก
กลัวมาก
โอ้มันพอดีเลยพอดีเลยโอ้พอดี
โอ้ยชิน เราเป็นเพื่อนกันคุณไม่น่าจะทำผมขนาดนั้นนะครับชินครับ
โอ้ยผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้
งั้นคุณให้ผมไปให้อาหารปลาแทนสิ
โอ้ยอย่างนั้นมันทำโทษซะที่ไหนล่ะการทำโทษมันต้องเป็นการที่เราสู้กับความความกลัวของเรา
เออ นั่นแหละ
เราจะได้ไม่กลัวมัน
นี่มันกลัวจริงๆนะดูดิดูดิ
ไป คุณหรือจะทำคนเดียว
ไปไปไป
ครับกันนะ
อ่าโอเค
อ่าโอเคไปไปครับ รู้สึกไงบ้างนิกกี้ตอนนี้
รู้สึกผมไม่เคยอยู่ใกล้สัตว์ขนาดนี้มาก่อนในชีวิตของผม ผมไม่เคยเจอสัตว์ปีกที่เยอะที่สุดขนาดนี้มาก่อนในชีวิตของผม
เออ
ชินคุณกล้าทำกันได้ยังไงอะ ชินคุณกล้าทำกันได้ยังไง เฮ้ยเฮ้ย เป็นผ่านหัวคุณเป็นผ่านหัวผมแป๊บนึงแป๊บนึงกลับก่อนโอ้ยเฮ้ยเว้ยกูตกเว้ยกูตก
เขาเป็นเด็กไม่ดีเขาต้องโดนทำโทษ
ไม่น่าจะให้จากมือ นิกกี้มาแล้วโอ้ย
อืมอืมอืม
ได้โปรดบอก
อืมอืม
ไม่วะ
อืม
นิกกี้ไปหมดแล้วนิกกี้
ได้โปรดบอกฉันชัดๆสักทีบอกสิว่าเธอ
ผ่านหัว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  ผ่านหัวผ่านหัว ไม่ดีกว่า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 ไปไปโอเคโอเคโอเคว้ายคือออกยังไงเนี่ยออกยังไง จริงๆอ่ะโชคดีแล้วนี่เป็นสัตว์ปีกผมกลัวสัตว์ปีกแต่นี่เป็นนกถ้าเป็นไก่นะไม่ได้นี่นกผมยังพอได้ผมยังสู้กับมันได้
ทำไมว่าตอนเด็กๆโดนไก่ไล่จิกเหรอ
ไม่พี่พี่พี่
โดนไก่ไล่จิกผมคนเกลียด
เดี๋ยวทุบทุบทุบเอา
สัตว์ปีก
ทำให้ สอง
โอ้ยอีน่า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 ทำงั้นทำไมอ่ะ
บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ถ้าฉันบอกรักเธออยาก
ภารกิจนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ปากคลองตลาดบอกไว้ก่อนว่าเรื่องดอกไม้เนี่ยเข้าทางวันนี้เราสามคนต้องทำภารกิจ
ปากคลอง อ่า ครับ
แต่ละคนนะครับต้องหยิบดอกไม้มาคนละชนิด
อ่า
หนึ่งชนิดสามดอกแล้วเราจะเอาดอกไม้ที่เราหยิบมาสามดอกเนี่ยไปให้สาวๆเลือก
อ่า
ใครเหลือเยอะสุดคนนั้นเป็นฝ่ายโดนทำโทษ
แพ้ โอเค
อ่า
ดอกไหน
ดอกไม้ผมเลือกนะครับเป็นดอกเปที่ผมเลือกสีนี้เพราะรู้สึกว่าเป็นสีแห่งความบริสุทธิ์นะครับเพราะว่าการเจอครั้งแรกเนี่ย
ไม่มันมีสีเหลืองอีกอันหนึ่ง เธอจะเลือกอะไร เห็นป่ะ erotic นะ
ถ้าเราให้ความรักแบบลึกซึ้งอย่างสีแดงเนี่ยมันดูเข้มข้นเกินไป
erotic กว่า ไม่มีแล้ว
ต้องเลือกความสัมพันธ์แบบเบาๆก่อน
ดูจึงรู้ว่าผมมันเป็นคนยังไง
นี่ดีกว่าแปลกดิดอกมิกกี้เมาส์ไปไหมแค่ชื่อก็กินแล้วชื่อมันเหมาะกับผมมาก
ได้อ่ะ มันหยิบไม่ขึ้นน่ะ
นิกกี้มิกกี้นิกกี้มิกกี้ฮะฮะ
วีนมาผู้ชายที่มันเจ้าชู้เรื่อง
เมื่อกี้ดูเป็นชอบมันยังสวยอยู่เลย
เขาบอกก็บอกว่าเอาสามกิ่งไงครับ
พอสามกิ่งมันเป็นเงี้ยครับ พี่หลอกผมนี่ครับ ชินชินวุฒิครับดอกไม้ที่คุณจะเลือกมาแข่งกับดอกดอกมิกกี้เมาส์ของผมคืออันไหนครับ
ชอบสีแบบนี้ครับ erotic ดีฮะ
แบบนี้ฮะ
อ่าสี
คุณจะเอาดอกไม้อันนี้มาสู้กับมิกกี้เมาส์ของผมนะครับ
ใช่ครับ
แม่
เลือกมาเลยสามก้านสวยๆจัดมา
ได้ไปแล้วครับดอกไม้ของทั้งสามคนนะครับ
ผมแล้วเราไม่บอกด้วยว่าดอกไหนใครเลือกมา
อ่า
ถ้าบอกว่าชินเลือกมาเขาเลือกของชินคนเดียว
อันแน่นอนสิครับผมไม่แน่เขาอาจจะคิดว่าอันนี้เป็นของชินก็ได้
เออ
และก็เสร็จผมโดยปริยาย เจอแล้วครับเหยื่อคนแรกของเรานะฮะที่จะมาเลือกดอกไม้นะครับจากสามหนุ่มในวันนี้
มา ครับผม
สีแดงแล้วก็มิกกี้เมาส์เลือกเอาครับ เอาเลยนะฮะเอาดอกเดียวนะครับหนูหนูจะเอาทั้งช่อไม่ได้นะฮะ
ให้หนึ่ง
อ่า
สาเหตุอะไรถึงเลือกสเปรย์สีแดงคะ
ชอบดอกไม้สีแดง
ก็วันนี้
โอเค
อาชัว
ครับ มาผมเราสองคนนี่
ตอนนี้ดอกคุณหมดแล้วนะฮะ
เป็นเป็น เป็นไม้แล้วนิกกี้
เหลือ สิ่งที่ทุเรศก็คือผมมีขายไม่ออกง่ายหน้าขายไม่ออกเอางี้ไหมล่ะเดี๋ยววัดกันเลยดอกต่อไปก็คือของใครได้คนนั้นชนะไปเลย
ชนะไปเลยโอเค
ดอกสเปรย์สีเหลือง
ครับ
และแค่นี่คือดอกมิกกี้เมาส์เธอชอบดอกไหนเธอเลือกดอกนั้นชอบอะไรชูนั้นชูนั้น
โอเค
เออโอเคโอ้โหขอบคุณครับ
เพราะอะไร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 
ให้เลย
มันแปลกดี
มันแปลกเลยอ่ะ
เย้
สรุปเกมการแข่งขันนะฮะแน่นอนนะครับวันนี้ชนะคุณชินวุฒิ ต่อมาด้วยผมเป็นอันดับสองแล้วก็สุดท้ายคนโดนทำโทษก็คือนัทธนบุญ ชินอยากให้นัททำอะไรตรงนี้ก็ได้ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
ตอนที่ไม่มีรถคุณไปเต้นกังนำกันโหน
ไปกลางถนน
โอ้
ไป
ย
ไปนะไปคนเดียวไป
ผมรู้สึกว่าเราเป็นลักพาทัวร์เขาเหมือนเป็นลักพาเขาเป็นไกด์ให้เราไง
โอ้เขาทำหน้าที่เขาช่วยเราทุกอย่าง
ใช่
พาเราขึ้นเรือ
บี ที เอส เรายังหลงเขาก็เป็นคนนำทางเรา
ทุกวันนี้คุณน่ารักมากนะครับผมมาออกรายการเราไม่น่าเชื่อว่าหนุ่มแบดบอยอย่างคุณจะมีมุมดีๆเยอะเหลือเกิน
ใช่น่ารักมากนะ
นะฮะน่ารักมากนะครับ
เออ
ผมให้คุณ
ถือว่าเป็นคำชมแล้วกันคำชมคำชม
ผมให้คุณฝากผลงานทุกสิ่งทุกอย่างกับชาว OIC หน่อยฮะ
ครับ
ก็ฝากเอ่อ My Bad Habit ด้วยแล้วกันครับมิวสิกวิดีโอล่าสุดที่เพิ่งปล่อยออกมาก็ยังไงก็โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์
ยังไงวันนี้เรามีความสุขมากครับแล้วมาเจอกันใหม่นะครับวันหยุดหน้านะฮะอย่างวันนี้ OIC Holiday นิกกี้ชินและกันนะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอกัน
นิสัยไม่ดีไม่อยากคิดถึงเธอฉันมันนิสัยไม่ดีก็เลยอยากอยู่ใกล้เธอฉันมันนิสัยไม่ดีไม่อยากคิดถึง